ไงครับ ผมคริส ผมเป็นนักเรียนดีเด่น และก็เล่นอยู่ในทีมเบสบอลของโรงเรียน พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวผมมาก และชอบเอาลูกชายคนเก่ง ไปอวดให้เพื่อนๆฟัง เอาจริงๆ ผมรู้สึกเกรงนะเวลาที่พวกท่านทำแบบนั้นอ๋อและนั่นน้องสาวของผมสแมนธาพวกเราต่างกันแบบสุดขั้ว เธอเป็นเด็กเกเร แถมตอนนี้เธอยังตกหลุมรักหนุ่มพังคนหนึ่ง วันหนึ่งครูใหญ่โทรมาหาพ่อกับแม่ และบอกพวกท่านว่าเธอเป็นหนึ่งในนักเรียนยอดแย่ของโรงเรียน สแมนธาไม่เอาแบบพี่ชายเขาบ้างล่ะลูก หนูเป็นตัวของตัวเอง พ่อกับแม่สั่งหนูไม่ได้ แต่ลูกยังอายุไม่ถึง และยังอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะงั้นลูกต้องเชื่อฟังเรา สแมนธาโกรธมากและขังตัวเองอยู่ในห้อง ในตอนเย็นผมพยายามเข้าไปหาเธอ นี่อย่าโกรธพ่อกับแม่เลยนะ เพราะท่านแค่หวังดีแล้วก็เป็นห่วงเธอ เฮ้ยให้ฉันช่วยทำการบ้านมา ไม่เอา การเรียนฉันก็ห่วยแตก อยู่กับพวกพังสนุกกว่าตั้งเยอะ โอ้ยเถียงกับเธอไปก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมา สองสามวันหลังจากนั้นก็มีการแข่งขันเบสบอลของโรงเรียน พ่อกับแม่ก็มาดูด้วย สแมนธากับเพื่อนใหม่ก็เหมือนกัน หนึ่งในนั้นมีผู้ชายอยู่ด้วย เขาชื่อแซค เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนข้างๆ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กเกเรแบบหัวโจกเลย ผมเห็นพวกเขาจูบกัน โว้วสแมนธาคบกับคนแบบนี้เหรอเนี่ย แต่โชคร้ายที่ผมไม่ได้เห็นภาพนั้นคนเดียว พ่อกับแม่เริ่มดุด่าสแมนธาอีกครั้ง จะคบกับใครก็ดูให้มันดีๆสิ อย่าไปคุยกับคนพวกนั้นอีกนะ โดยเฉพาะเจ้าหมอนั่นนะหนูจะคุยกับใครก็ได้ ไม่ใช่เรื่องของพ่อกับแม่สักหน่อย พวกเขาทะเลาะกันหนักมาก ผมพยายามคุยกับพ่อแม่ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เธอแค่อยู่ในช่วงวัยต่อต้านนะครับ เดี๋ยวก็เลิกเห่อไปเอง แต่กับลูกก็ไม่เห็นเป็นปัญหาเลยนี่นะ อย่างที่เห็น พ่อกับแม่ไม่ยอมฟังผมเลย สแมนธาโดนสั่งห้ามให้คุยกับแซคแล้วก็คนอื่นๆ แน่นอนว่ามันห้ามเธอไม่ได้ วันหนึ่งเธอมาขอให้ผมช่วย พ่อกับแม่ควบคุมฉันทุกอย่างเลย พี่ช่วยดึงความสนใจให้ที ฉันจะออกไปคืนนี้ ผมลังเลอยู่สักพัก แต่สุดท้ายก็ตอบตกลง ตลอดสองสามวันมานี้ ผมช่วยสแมนธาให้หนีออกจากบ้าน ผมบอกทุกคนว่าสแมนธาเธอไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่ได้มาโรงเรียน ผมค่อนข้างมีชื่อเสียงที่ดีกับพวกคุณครู พวกเขาก็เลยเชื่อผม แต่วันหนึ่งน้องสาวของผมก็ลงมากินมื้อเช้าในสภาพที่น่ากลัว เธอเอาเส้นผมออกมาโชว์ให้เราดู ดูสิ ผมหนูร่วงหมดแล้ว ไม่ต้องมากุเรื่องเลย ไปกินวิตามินไปอยู่ในกระเป๋าแม่นะ ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไร แต่ผมของสแมนธาก็ร่วงไม่หยุด ที่สุดก็กลายเป็นปัญหา ร่วงจนเห็นหนังหัวเป็นหย่อมๆเลย พ่อกับแม่ตัดสินใจพาสแมนธาไปหาหมอ เราหวังว่าทุกอย่างจะโอเค แต่มันคือโรคอะโรพีเชีย เผื่อคุณยังไม่รู้จัก โรคอะโรพีเชียก็คือโรคผมร่วงนั่นแหละครับ พวกเราผวากันหมดเลย ทั้งหมอและพยาบาลพยายามรักษาสแมนธา เธอได้รับการรักษามาตลอด หก เดือน แต่มันก็ไม่ดีขึ้นเลย จนสุดท้ายผมเธอก็ร่วงหมดทั้งหัว ตอนแรกที่เห็นเธอเป็นแบบนี้ผมก็รู้สึกขนลุก แต่ว่าผมก็เริ่มชินแล้วละสแมนธาซึมเศร้าแล้วก็ไม่อยากคุยกับใครเลย เธอไม่ได้ไปโรงเรียนมานานมากแล้ว แล้วก็เปลี่ยนไปเรียนที่บ้านแทน พ่อกับแม่เป็นห่วงเธอมากๆ และพร้อมจะตามใจเธอทุกอย่าง วันหนึ่งสแมนธาก็ออกไปเดินเล่นได้สักที ผมออกไปซื้อของและจู่ๆก็เห็นเธอกับพวกแก๊งพังนั่นอีกครั้ง เธอกับแซคหัวเราะเสียงดังปาดอกไม้ไฟทำให้คนผ่านไปมานั้นตกใจเล่น ผมอึ้งเลย ตอนอยู่บ้านสแมนธาเธอดูเศร้ามากๆ แต่ตอนนี้เธอดู happy สุดๆ ไม่นานสแมนธาก็ขอเงินจากพ่อแม่
หนูจะเอาไปซื้อวิกนะ
พอพูดถึงวิกแล้วสแมนธาเธอมีเป็นคอลเลกชันเลย ไม่นานสแมนธาเธอก็กลับไปเรียนได้สักที
ฉันพลาดอะไรไปหลายๆอย่างเพราะโรคบ้าๆนี่ ไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไง
ทุกๆคนรู้สึกสงสารเธอ แล้วทุกคนก็พยายามช่วยเธอด้วย วันหนึ่งเราต้องทำงานด้วยกันในวิชาชีววิทยา สแมนธาเธอทำผมเสียสมาธิอยู่ตลอด สั่งผมให้ช่วยเธอ ไม่ได้ขอนะแต่สั่งเลย น่ารำคาญมากๆ ง่ายๆเลยคือผมต้องทำทุกอย่างให้กับเธอ จนผมลืมทำของตัวเอง คะแนนที่ได้ก็คือแย่มากๆ
เก่งมากจ้าสแมนธาไม่เหมือนพี่ชายเธอเลยนะ
พอเรากลับถึงบ้าน พ่อกับแม่ก็เห็นคะแนนของเราในสมุดพกออนไลน์ ผู้ท่านเริ่มชมเชยน้องสาว
เก่งมากจ้าสแมนธา
คริส ลูกทำเราผิดหวังนะ สแมนธายิ้มแบบ happy ผมรู้สึกผิดหวังมากๆ ผมว่าพฤติกรรมของน้องสาวเริ่มน่าสงสัย เหมือนกับเธอเป็นคนละคนตอนอยู่กับเพื่อนๆ ผมเริ่มสงสัยว่าเธอจงใจทำตัวน่าสงสารตอนอยู่บ้านและก็โรงเรียน วันหนึ่งสิ่งที่ผมคาดเดาเอาไว้นั้นถูกต้อง ผมออกจากโรงเรียนแล้วก็ได้ยินบทสนทนาของแซคกับสแมนธาโดยบังเอิญ
คือตอนแรกฉันก็กังวลเรื่องผมนะ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มชอบมันแล้วล่ะ รู้สึกเป็นสาวพังเลย
ว้าวเธอเจ๋งมากเลยที่รัก ในเย็นวันนั้นสแมนธานั่งอยู่บนโซฟาและแกล้งทำเป็นเศร้า
คริสล้างจานให้ฉันหน่อยสิ ฉันเหนื่อยมากเลย
เอ้ยครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ฉันจะช่วยเธอ วันถัดมาเธอก็สั่งให้ผมทำความสะอาดแทนเธออีก ผมทนไม่ไหวแล้ว เธอทำเองก็ได้นี่นะ เลิกล้อเล่นสักที
คริส ไม่ละอายใจบ้างเหรอลูก สแมนธาเจอเรื่องมาตั้งเยอะ ช่วยน้องแค่นี้ไม่ได้หรือไง
สุดท้ายผมก็ต้องทำอยู่ดี วันถัดมา น้องสาวของผมสั่งให้ผมถือของเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็จดโน้ตให้เธอ ไม่อายบ้างหรือไง ทำเองสิ
ทำไมพี่เป็นแบบนี้
เธอตีหน้าเศร้าแล้วก็เอาเรื่องไปฟ้องครู
คริส เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำตัวแบบนี้ได้ยังไงกัน สแมนธาเขาเจอเรื่องมาเยอะแล้วนะ
ผมกัดฟันด้วยความโกรธ นี่ไม่มีใครดูออกเลยหรือไง วันหนึ่งผมเห็นเธอกับแซกอีกครั้ง พวกนั้นกำลังคุยอะไรกันบางอย่าง ผมตรงเข้าไปแล้วก็แอบฟัง ปาร์ตี้มันเด็ดมากแน่นอน เธอต้องห้ามพลาดเลยนะ
อืม ฉันต้องหาทางโกหกพ่อกับแม่ให้ได้ก่อน อ๋อ ฉันจะบอกว่าฉันจะไปศูนย์บำบัดสำหรับคนผมร่วง
ผมคิดแผนขึ้นมาได้ทันที ได้เวลาแฉคำโกหกของน้องสาวของผมแล้ว ในตอนเย็นสแมนธาโกหกเรื่องงานประชุมที่ศูนย์
โอ้ ไปได้แน่นอนจ้า
พอเธอไปแล้วผมก็เข้าไปคุยกับพ่อแม่ ผมว่าพวกเราไปกับเธอดีกว่า เธอจะต้องดีใจแน่ ผู้ท่านชอบไอเดียนี้ พวกเรารีบเก็บของแล้วก็ออกจากบ้านกัน จู่ๆผมก็เห็นเงาคนอยู่ใกล้ๆ ดูเหมือนจะมีคนยืนอยู่หลังประตู หวังว่าจะไม่ใช่ขโมยนะ คุณหมอชื่อดังกำลังบรรยายอยู่ที่ศูนย์ เรานั่งแล้วก็เตรียมตัวฟัง แต่เราไม่เจอสแมนธาเลย ทำไมถึงมาสายล่ะ ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว สแมนธาเธอไม่เคยมาหรอกครับ เธอแกล้งทำตัวน่าสงสาร จริง ๆ แล้วเธออยู่กับแซกกับพวกเพื่อนๆ และตอนนี้ก็คงปาร์ตี้กันอยู่นะครับ พ่อกับแม่มองหน้ากันอย่างสับสน คงไม่อยากจะเชื่อว่าสแมนธาจะทำอะไรแบบนั้น
พ่อกับแม่มาทำอะไรนะมาให้กำลังใจลูกนะสิ
ทั้งสองคนมองผมด้วยความหงุดหงิดเลย นี่ลูกใส่ร้ายน้องสาวได้ยังไง คริส ลูกทำให้พ่อผิดหวังอีกแล้วนะ ผมไม่เข้าใจเลย สแมนธาควรจะไปปาร์ตี้สิ เธอมาที่นี่ได้ยังไง พอเราถึงบ้านทุกอย่างก็ชัดเจน สแมนธาเธอก็มาหาผม
ฉันได้ยินที่พี่คุยกับพ่อแม่ คนทรยศ
งั้นเงาที่ผมเห็นก็คือเธอเหรอ ถ้าเป็นโจรจริง ๆ ก็ดีนะสิ สแมนธาเธอโกรธแล้วก็เริ่มใส่ร้ายผมบ้าง วันหนึ่งเธอขโมยลูกเบสบอลแล้วก็ทำหน้าต่างแตก เฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ครูใหญ่และครูคนอื่นๆ พยายามหาตัวคนทำ สแมนธาเธอรีบก้าวออกมา แล้วก็หลบตาแบบหัวเสีย
หนูก็ไม่ได้อยากจะฟ้องหรอกนะคะ แต่ว่าหนูก็ไม่อยากโกหก พี่ชายหนูเป็นคนทำ
ไม่อยากจะเชื่อเลย โกหกนะฝีมือเธอนั่นละ
คริส เลิกทำตัวแบบนี้สักที หัดรับผิดชอบบ้างสิ
สุดท้ายผมก็ต้องโดนลงโทษในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ แถมทุกคนก็ยังคิดว่าผมโกหกด้วย ขนาดนักเบสบอลคนอื่นๆในทีมยังเข้าข้างเธอเลย เฮ้รู้มาที่นายทำน่ะมันผิดนะ นั่นทำผมเดือดมากๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าสแมนธาเธอเป็นคนยังไง วันหนึ่งผมเห็นเธออยู่กับเพื่อนๆในบ้านร้าง พวกนั้นกำลังตีถังขยะแล้วก็เริ่มจุดไฟ ผมถ่ายเอาไว้ทั้งหมด แต่จู่ๆแซกเขาก็ทำร้ายคนที่ผ่านไปมา เขาจับคนนั้นกดกับกำแพงแล้วก็เริ่มข่มขู่ ผมก็ถ่ายไว้ได้เหมือนกัน งานเข้าน้องสาวผมแน่งานนี้ ในตอนเย็นก่อนที่พ่อกับแม่เราจะกลับมา ผมอาบน้ำแล้วก็กินข้าว ตอนนั้นสแมนธาพยายามทำให้ผมหัวเสีย แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ มาดูกันว่าใครจะหัวเราะทีหลังดังกว่า พอพ่อกับแม่ของเรากลับมา ผมก็เอาวิดีโอให้พวกท่านดู ดูสิสแมนธายังอยู่กับเจ้าพวกนั้นเหมือนเดิม พวกนั้นทำเรื่องบ้าๆในเมืองด้วย ผมมีหลักฐานนะ นี่ลูกกูเรื่องอีกแล้วเหรอ ไม่เชื่อก็ลองดูได้เลย ผมเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาก็ต้องตะลึง ในนั้นมีแต่วิดีโอของแซก ในโฟลเดอร์วิดีโอถูกลบไปแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงกัน พ่อกับแม่กอดอกแบบไม่ปลื้ม อืม ไหน จะเอาอะไรให้เราดู ลูกไปถ่ายพวกเกเรได้งั้นเหรออืม
คริส ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยนะทำไมต้องทำให้ฉันดูแย่ทุกทีเลย
ผมตัวสั่นด้วยความโกรธ หลังจากที่พ่อแม่เราหลับไปแล้ว สแมนธาก็มาหาผมที่ห้อง
พี่น่าจะเปลี่ยนรหัสมือถือของตัวเองบ้างนะ
โอ้โถเอ้ยเธอคงจะลบวิดีโอตอนที่ผมอาบน้ำอยู่แน่เลย
จะว่าไปแล้ว พี่ไม่เหมาะที่จะเป็น spy เลย ฉันเห็นทันทีเลยว่าพี่แอบดูเราน่ะ
ผมไม่อยากยอมแพ้ ตลอดสองสามวันที่ผ่านมา ผมพยายามจับผิดสแมนธาแต่เธอก็รอดได้ทุกครั้ง ผมหมกมุ่นเอามากๆ จนผมขาดซ้อม กัปตันทีมไม่ปลื้มเลย ถ้านายไม่ตั้งใจ เราจะหาคนมาแทนแล้วนะ ทุกคนคิดว่าสแมนธาเป็นคนพิเศษ ส่วนผมเป็นแค่พี่ชายนิสัยแย่ ผมหงุดหงิดมากๆ วันหนึ่งผมฝันแปลกๆ ในฝันผมเอาวิกของน้องสาวมาทำเป็นชุดใส่ เธอวิ่งตามผมแล้วก็โวยวายไม่หยุดเลย
เอาผมฉันคืนมานะ
หลังจากฝันไปแบบนั้น ผมก็รู้ตัวว่าควรเลิกได้แล้ว ผมยอมแพ้ที่จะแฉสแมนธาแล้วก็กลับไปใช้ชีวิต ผมกลับไปซ้อมอีกครั้ง ส่วนน้องสาวของผม เธอกูไม่กลับแล้ว ผมเห็นเธอกับเพื่อนๆในเมือง พวกนั้นปีนขึ้นตึกร้างแล้วก็ก่อปัญหาไว้สารพัด วันหนึ่งสแมนธาเธอกลับมาบ้านพร้อมกับรอยสักที่หลังหัว พ่อกับแม่เราไม่ได้ผวากับสิ่งที่เธอทำมาสักตั้งนานเลย
นั่นนั่นนั่นมันอะไรกันน่ะ
สแมนธาเธอก็เล่นละครแล้วก็มองพวกท่านอย่างคร่ำครวญ
หนูก็แค่อยากดูดี หนูไม่ชอบที่ตัวเองเป็นเลย
พวกท่านใจเย็นลงแล้วก็กอดสแมนธาเอาไว้ นั่นทำให้ผมคลื่นไส้ แต่ผมก็ห้ามใจเอาไว้ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับผมอีกแล้ว ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นปกติ แต่วันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น ผมตื่นมากลางดึกเพราะเสียงฝีเท้าที่ทางเดิน สแมนธาเธอเพิ่งกลับบ้านแล้ววิ่งขึ้นมาที่ห้อง ผมตัดสินใจไปดูว่าเธอโอเคไหม ไม่น่าเชื่อ เธอดูกลัวมาก ทันทีที่ผมเดินเข้าไป เธอก็เข้ามาหาผมทันที
คริส ฉันงานเข้าแล้ว แซกแนะนำให้เราปล้นร้านวิดีโอเกม ฉันไม่อยากทำ แต่ก็กลัวว่าเขามองฉันอ่อนแอ แซกบอกว่าเราปิดสัญญาณกันขโมยแล้ว แต่มันดังได้ยังไงก็ไม่รู้ ตำรวจมาถึงเร็วมาก และพวกเราก็หนีกันแทบไม่รอดเลย คริส ฉันจบเห่แล้ว ตำรวจเห็นฉัน มีคนหนึ่งตะโกนเรื่องหัวล้านกับรอยสักด้วย พวกเขารู้แน่ว่าเป็นฉัน ฉันไม่รอดแน่ๆเลย
ตอนแรกผมรู้สึกสะใจมากๆ สมน้ำหน้าแล้ว แต่ว่าผมก็เริ่มกังวล ถ้าสแมนธาโดนจับ พ่อกับแม่คงทำใจไม่ได้แน่ ระหว่างที่ผมคิดว่าจะทำยังไงดี สแมนธาก็โทรหาแซค ระหว่างที่คุย เธอดูซีดลงทันที ถึงแม้เธอจะซีดอยู่แล้ว
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แซกกับทุกคนทิ้งฉันไปหมดแล้ว ทีนี้ฉันจะทำยังไงดี
เธอเงียบไปสักพัก แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผม
คริส ช่วยหน่อยสิ นายฉลาดออกนี่ ช่วยฉันที
เฮ้ยแค่พูดมันก็ง่ายนะสิ โอเค เธอกลับไปนอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ผมคิดอะไรออกในตอนเช้า แน่นอนว่ามันบ้านิดหน่อย แต่ผมว่ามันน่าจะ work ถึงแม้ว่าผมจะเจอเรื่องทั้งหมดมา ผมก็ยังตัดสินใจที่จะช่วยสแมนธาผมเข้าไปในห้องน้ำ หยิบมีดโกน และใช่ ผมตัดสินใจโกนหัวตัวเอง ทุกๆคนถึงกับตะลึงเมื่อเห็นผม
นั่นลูกทำอะไรนะ
ผมอยากเป็นกำลังใจให้กับสแมนธานี่แหละวิธีของผม จากนั้นผมก็ขอให้สแมนธาวาดรอยสักในแบบของเธอบนหลังหัวของผม เราไปโรงเรียนด้วยกัน เพื่อนร่วมชั้นทุกคนก็ตกใจไม่ต่างจากพ่อกับแม่
เอาเฮ้ยนายกับผมร่วงด้วยเหรอ มันเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเปล่า ฉันแค่อยากให้กำลังใจสแมนธาพวกนายก็เอาด้วยสิ มาช่วยกันให้กำลังใจคนที่เป็นโรคนี้ด้วยกันเถอะ แน่นอนว่าหลายคนไม่ยอมเอาด้วย แต่ก็มีคนที่ยอมทำเหมือนกัน วันถัดมาเพื่อนร่วมชั้นของเราก็มาโรงเรียนแบบไม่มีผม แถมมีรอยสักที่หลังหัวด้วย พวกเราถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์ลงเน็ต ไม่นานก็มีคนทำตามพวกเราเพียบเลย วันหนึ่งระหว่างที่พวกเรากำลังเรียนกันอยู่ ครูใหญ่ก็เดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับตำรวจเดินตามเข้ามา ไม่นานมานี้มีคนปล้นร้านขายวิดีโอเกม เราเห็นสาวหัวล้านพร้อมกับรอยสักที่หลังหัว เรารู้ว่าเธอเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ ถ้าเกิดว่า โอ้ตำรวจถึงกับชะงักทันที เขาเห็นว่าในห้องมีแต่คนหัวล้านเพียบเลย เออนี่มันเรื่องอะไรกัน พวกเราโกนหัวกันเพื่อสนับสนุนคนที่เป็นโรคผมร่วงนะครับ แถมยังมีรอยสักเหมือนกันด้วย เพราะแบบนี้การสืบสวนก็เลยช้าลง แต่ว่าไม่นานพวกเขาก็ต้องเจอตัวสแมนธาอยู่ดี ผมก็เลยต้องตัดสินใจลงมือ พวกเราไปที่บ้านของแซคสแมนธากดกริ่งหน้าบ้าน และผมก็ซ่อนตัวอยู่แถวนั้น พร้อมถ่ายคลิป มาทำอะไรที่นี่
ฉันอยากจะคุยกับนายตรงๆ นายเป็นโจรนะแซคไปปล้นร้านทำไม
ฉันเปล่าทำสักหน่อย
พอกันที นายก็แค่คนขี้ขลาด ไม่ยอมรับความจริง นายมันก็แค่คนกากๆคนนึงอะ
เอ้ยเงียบนะ ยอดเลยสแมนธาปั่นหัวแซกซะยับเลย
ก็หลงนึกว่านายจะเจ๋ง สุดท้ายก็ดีแต่ปาก นายปล้นร้านค้าแล้วก็หนีตำรวจมาเนี่ยนะ ฮะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่าไปมอบตัวกับตำรวจหรือไง ยอมรับว่าไปขโมยวิดีโอเกมมาเหรอ ฉันไม่อยากงานเข้าหรอกนะ เยี่ยม แผนเราได้ผล วันถัดมา ผมไปหาตำรวจแล้วก็เอาภาพที่บันทึกได้ให้ดู แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นจำวิดีโอตอนที่แซกกำลังหาเรื่องคนที่ผ่านไปมาได้ไหม ผมเอาให้ดูด้วย ปรากฏว่าแค่นี้ก็พอแล้ว แซกโดนตำรวจจับ พ่อกับแม่ของเขาต้องจ่ายเงินค่าปรับก้อนโต ดูเหมือนว่าเขาจะได้ไปอยู่โรงเรียนดักสันดานด้วย ความสัมพันธ์ของผมกับน้องสาวก็ดีขึ้น เธอเริ่มทำตัวปกติ แล้วก็เริ่มทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่เธอได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้ว แถมเธอยังได้เชียร์ทีมเบสบอลของเราด้วย นี่ พี่น้องของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้าง มาเล่าให้พวกเราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ